เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะครับวันนี้ผมเดินทางกับเวทเจ็ดนะครับสายการบินเวทเจ็ด เราถึงสนามบ,บินเชียงใหม่แล้วเราจะไปต่อรถแดงกันนะครับต่อรถแดงไปที่สถานีขนส่งช้างเผือกนะครับเพื่อจะไปที่เชียงดาวนะครับคนลุงไปขนส่งช้างเผือกคนละคนละ50โอเค 50, okay, ครับเราได้รถแล้วครับรถแดงเราด้าวย เรามาถึงสถานีขนส่งช้างเผือกแล้วนะครับเราจะไปหารถไปเชียงดาวกันนะครับทุกคนนี่ไงน่าจะเป็นรถบัสส้มันนั้น 44บาทนะครับทุกคนแล้วก็จะมีหมายเลขที่นั่งให้ด้วยนะครับ44บบาทถึงเชียงดาวเลยครับนี่เป็นข้าวมือแรกของวันเลยนะครับทุกคนเราขึ้นรถท,ที่สถานีขนส่งช้างเผือกครับ <c oughs> เพื่อจะไปเชียงดาวนะครับ ยี่สงครึ่งนะครับทุกคนเข้ามือแรกครับเป็นสลับเบาไส้หมูนะครับมันอร่อยมากเลยอาจจะเพราะว่าผมหิว <c oughs> ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาลงที่โลตัสเชียงดาวแล้วนะครับ เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์กันนะครับเนี่ยครับก็จะแวนกันนะครับไปที่ที่พักนะครับใครจะมาก็มาลงโรถตันนี้ก็ได้นะครับเราก็ได้มอเตอร์ไซค์มาแล้ววันเท่าไหร่นะ <500. S 1> วันละ300บาทนะครับค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ของเรานะครับผมไปที่พักกันเลยครับทุกคน you try to stay strong and fake a smile until i look away but i've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away as you fade away Yeah, i'm about to fade away cause every time i wake up i feel like it's monday something's going wrong with all the chemicals up in my brain all of a sudden i don't look at anything the same way gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray i'm sorry that i'm so inconvenient okay just let me be me and i'll stay out of your way i can see the way you look at me i'm such a disgrace i never really asked to be brought into this place you wanna love me Maybe i have a taste, all the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I'm never fell this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why? you. I stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. ที่พักของเราในคืนนี้เป็นบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่พักกันนะครับว้าวบรรยากาศดีจังปกติตรงนี้จะเป็นนานะครับถ้าเรามาหน้าแบบหน้านาเนาะแต่ตัวนี้คือก็จะไม่มีอะไรนะครับเรามา ผิดช่วงนะครับต้องมาสิงหากรกฎาสิงหานะครับจะเห็นหนาเขียวชุม่มว้าวที่พักถือว่าโอเคมากๆนะครับแต่ไม่มีแอร์นะทุกคนจะเป็นพัดลมนะครับนี่เลยนะครับหนึ่งสองสามนอนได้เยอะเลยสามแล้ว เดี๋ยวข้างบนก็มีอีกนะทุกคนดูนะมีห้องใต้หลังคาด้วยโคตรเก๋อเออมันเหมาะกับมาพักเป็นครอบครัวมากเดี๋ยวผมพาขึ้นไปผมพาขึ้นไปนะชึบชึบชึบโหข้างบนนี้ก็นอนได้ประมาณสองคนนะครับนะครับสองคนนะครับมีมุ้งลวดอะไรให้หมดเลยนะครับข้างบนก็มีพัดลมให้อีกชึบชึบ เรืเบยียงด้านนี้ฟืบว้าวเรือเบียงด้านนี้จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวชัดเจนเลยนะครับสำหรับบ้านพักหลังนี้สวยนะครับทุกคนคือบ้านพักมีแค่สามหลังนะครับมีหลังที่ผมจองนี้แล้วก็บ้านเหลืองแล้วก็หลังนู้นนะครับเนี่ยครับนะครับ ี๋ยวไปดูห้องน้ํากันนะครับนี่พัาช็ดตัวนะครับห้องน้ําครับผมว้าวตัวห้องน้ําเกดีครับห้องน้ําแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับทุกคนมีเครื่องทําน้ําอุ่นนะครับถือว่าโอเคมากครับ ในส่วนของทางเดินนะครับบันไดทางลงโล่งปลอดโปร่งนะครับเย็นสบายทุกคนตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสามเองเวลายังเหลือเฟือไปท้าหลวงเชียงดาวกัน l e t สโก สวัสดีครับผมวันนี้จะพาขึ้นไปเที่ยวถ้ำเชียงดาวนะครับค่าขึ้นนะครับคนละ20่บบาทเนาะเดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนนะครับโอ้ยปลาตัวเลเลอเลยเทุกคนดูนี่โอ้หปลาตัวใหญ่มากเห็นไหมครับปลาตัวใหญ่มากโอ้น้ำไหลลงมาจากถ้ำอ่ะครับทุกคนอ ถ้ำงอบสถานที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐา,านหลวงปู่มันขึ้นไปด้านนี้นะครับแต่เราจะไม่ขึ้นไปนะครับเราจะไปถ้ำเชียงดาวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปด้านนี้กันนะครับทุกคนไปโอ้ยสวยอยู่นะคือคือด้านเนี้ยมันจะเป็นถ้าสว่างนะเห็นคือถ้าฝั่งนู้นจะเป็นถ้าม,มืดจะต้องมีไกด์นำสวยววเหมือนคุณน้นางนอนเลยหรือเปล่าเหมือนไหมเฮ้ย อ๋อเขาก่อขึ้นเขาอันนี้เฮยแต่ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะสวยมากสวยมากแต่ถ้ำเชียงดาวอากาศสดชื่นเนาะไม่อับเหมือนเหมือนเคยไปถ้ำที่อื่นเลยสดชื่นอากาศดีดูหินยอกหินยอยนะครับทุกคนโห สวยสวยมากโหตรงนี้ยิ่งสวยครับทุกคนดูสวยมากไปทุกคนไปกันต่อครับ โต้งใหญ่โอ้โหหินยอกหินร้อยตรงนี้สวยมากเลย เชียงดาววันแรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน <Yeah. S 1> ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสําหรับเชียงดาววันที่สองผมจะพาไปที่ไหนบ้างไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนเชียงดาววันที่2นะครับไปไหนกันดีติกตอกติกตอกปะ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวเชียงดาวในวันที่2ของเรา wake

เย็นนะครับแดดเปรี้ยงแต่เย็นมาก Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. วันนี้นะครับทุกคนโชคดีมากนะครับคือฟ้าแบบค่อนข้างเป็นใจนะฝนไม่ตกนะครับฟ้าเปิดด้วยก็จะสลับกับเมฆนิดๆน,นะครับบรรยากาศดีนะครับผม สร้งเป็นโกโกเย็นะครับทุกคนอร่อยมากเข้มสะใจในส่วนของที่พักก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับที่พักนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับทุกคนไปที่พักในคืนที่2กันดีกว่ามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะไปพักที่ไหนนะครับทุกคนจะบอกว่าที่นี่ดีมากไปกันเลยครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะครับปางสายคําริมทานะครับ บ้านน่ารักมากเลยอันนี้จะเป็นหลังใหญ่แต่เราพักหลังเล็กนี้นะครับบ้านท่ามะกานะครับ และที่พักของผมที่เชียงดาวในคืนที่2นี้ก็คือปางสายคำริมทานนั่นเองนะครับอยู่ที่บ้านแม่แมะนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับบ้านต้นไม้แม่แมะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นนะครับเพราะเวลายังเหลือสำหรับวันที่สนี้นะครับ ที่นี่นะครับบ้านพักทุกหลังติดลำธารแบบนี้เลยนะครับทุกคนคือมันดีมากๆนะครับบ้านพักก็จะมีหลังเล็กหลังใหญ่ก็มีนะครับคือหลังใหญ่อ่ะพักได้7จ็ถึงสิคนเลยนะครับสําหรับที่พักของผมในคืนนี้เนาะเป็นหลังเล็กนะครับพักได้2อถึงสคนนะครับเขาคิดที่หัวละ750บบาทเท่านั้นเองนะครับมีอาหารเช้าให้ด้วยทุกคนคุ้มมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงดาวอยากพักที่ปางไซคัมริมทานแห่งนี้นะครับก็ติดต่อไปได้ที่เพจปางไซคัมริมทานได้เลยนะครับเข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามกว่าๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะหิวข้าวมากๆแล้วนะครับไปทุกคน ไปบ้านต้นไม้แม่แม่กันดีกว่าเพราะว่าเวลายังเหลือนะครับไปกินข้าวกันครับยินดีต้อนรับวัดแม่แม่ ตอนนี้ผมหิวข้าวมากทุกคนมาลุ้นกันว่าผมสั่งอะไรไปนะครับที่นี่มีทั้งเครื่องดื่มอาหารก็มีนะครับกรพงกาแฟมีหมดเลยไก่น่าทานมากทุกคนนี่ครับเราสั่งเป็นไก่นะครับแล้วก็มีกะเพราหมูกะเพราหมูไข่ดาวก็น่าทานนะแล้วผมก็ สังเกตุก,กก็เย็นไปนะครับวันนี้ลูกค้าไม่ค่อยมีเนาะจะแบบสบายสบายหน่อยนะครับด้านบนนี้จะเป็นที่พักนะครับทุกคนนะครับเป็นที่พักอยู่ข้างบนนี้นะครับในส่วนของด้านล่างนี้ก็จะเป็นแบบเป็นแบบที่ทานข้าวทานก,า,กาแฟนะครับนะครับมีเปด้วยนะครับ ให้นอนเล่นนะครับวิวก็จะประมาณนี้นะครับวิวช่วงนี้ไม่ช่วงไม่ไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นนะครับคนก็จะน้อยหน่อยจะเป็นชั้นล่างนะครับ สำหรับเชียงดาวในวันที่2ของผมนี้นะครับผมก็พาไปที่ระเบียงดาวมาเนาะหลังจากนั้นเราก็มาเช็คอินที่ปางสายครรริมทานนะครับเวลามันยังเหลืออีกนิดนึงผมก็พามาที่บ้านตนา้นไม้แม่แม่แห่งนี้นะครับทุกคนตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับขออนุญ,ญาตกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวันนี้เป็นเชียงดาววันที่สามของผมแล้วนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็สิบโมงเช้าแล้วนะครับป่ะไปเช็คเอากันมันน้ำเชี่ยวอย่ามามาทำไมเนี่ยไปกลับไปหนูมาจากไหนหนูไปเลยมาทำอะไรไปเลยไปเลยไปเลย หลังจากที่ผมเช็คเอาท์ที่ปางสายคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างทางที่เราจะเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนนะครับเราต้องมาแวะร้านนี้ก่อนเลยนะครับเพราะวิวมันสวยมากเป็นร้านกาแฟนะครับที่วิวสวยสุดๆเลยนะครับแล้วก็หิวด้วยนะครับทุกคนดูวิวสิครับเทปมากผมลืมบอกชื่อร้านนะครับทุกคน f r o n t ต่คอฟฟี่นะครับ f รอนโตคอฟฟี่นะครับเชียงดาวปักหมุดได้เลยนะครับต้องมาให้ได้วิวสวยเวอร์นะครับท้องรองจอกจอกเร็วทุกคนไปสั่งอะไรทานกันดีกว่าครับ ทุกคนดูนี่นี่คือก๋วยจับยวนนะครับน่าทานมากอันนี้ข้าวผัดข้าวผัดหมูนะครับทุกคนผมสั่งเป็นโกโก้ปั่นนะครับ และแล้วทริปเชียงดาวของผม3วัน2คืนก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนมาครั้งแรกก็หลงรักเลยครับเชียงดาวไว้ผมจะกลับมาอีกครั้งนะครับบายบายหลงรักเชียงดาวเข้าแล้ว